อันนี้ก็เป็นอวิชชาอีก นี่เป็นความหลงอีก ไม่ใช่สัมมาทิฏฐินะ เนี่ยเป็นเรื่องที่แบบ มันไม่ใช่เรื่องง่ายอะ จริงๆเป็นเรื่องง่ายนั่นแหละ แต่เนื่องจากว่า ครูบาอาจารย์ที่สอนนี่ เราต้องเข้าใจก่อนนะว่า ธรรมะจริงๆแล้วเนี่ยมันพูดไม่ได้หรอก มันพูดไม่ได้ มันเป็นวิมุตติ มันพ้นไปจากสมมุติ เขาเรียกว่ามันเป็นวิสังขาร คือมันพ้นไปจากสังขาร มันพ้นไปจากการปรุงแต่ง สังขารคือการปรุงแต่ง วิสังขารคือมันพ้นไปจากการปรุงแต่ง มันพูดไม่ได้ พระพุทธเจ้าท่านบอกว่ามันเป็นอจินไตย อย่าไปคิด คิดให้ตายก็เข้าใจไม่ได้ มันไม่ใช่เรื่องคิด มันเป็นเรื่องที่เหนือคิด พ้นไปจากความคิด อจินไตยเนี่ย วิสังขารก็เกินพ้นไปจากความคิด ความนึกของเราเนี่ย มันพ้นไปจากความปรุงแต่งที่เราทำความเข้าใจนะ หรือเรียกว่าวิมุตติก็ได้ คือมัน